ครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่สวนเนาะ สวนทุเรียน
ตอนนี้ก็เตรียม
จะลาโกโก้ไลท์แล้วครับผมอาทิตย์หน้าเจอกันนะครับผม
เดินทางปลอดภัยครับผม
ครับผมโกโก้ไลท์ก็เดินทางปลอดภัยนะ
ขับรถปลอดภัย
กลับเลยนะคะ
ขับรถ
ยัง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 
ยังยังยัง
จะไปนี่อยู่ จะไปสวนสวนอยู่จะไปสวนอยู่ อ้าวคือเปลี่ยนสูตรไว้เถอะเนี่ย ไปสวนทุเรียนได้ไหม อ่าตามกันไปตามกันไป
อยากกินแบบคาต้นนะแต่มันหายากที่แบบสุกพอดีคาต้นนะ
โอ้มันต้องได้วันเวลาพอดีด้วยวันที่เขากำหนด
ถ้าอยู่แถวนี้ก็จองไม่กินเอา
ดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับ อ่ะ สวัสดีครับพี่ ครับโชคดีครับผม
กลับก่อนนะคะ
ครับ พอดีมีเจ้าหนึ่งคนมามันจะเอาทุเรียนใหม่กันเลยลองไปสวนมันกับ อ้วนนะ อ้วนนะ มีทุเรียนจะได้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งมากัน
อ่าดูในกล่องดูในกล่องกล่องมีชื่อ
วันนี้แม่ผู้ใหญ่ไปซื้อนั่นหมดเป็นหมื่นแล้วแล้วไป
ครับตรงที่ผู้ใหญ่นิ่มไป เพิ่นมาห้างจากนี่สี่โลหนึ่งนี่ แม่นครับสี่กิโล นี่ครับลุงจิมมี่นะครับผมเอาขึ้นรถขึ้นรถผู้โดยสารขึ้นรถครับ <laughs> ขึ้นขึ้นลุงพันธุ์ขึ้น เตรียมตัวเคลื่อนนะครับ
เอาแล้วสว สสจะพาเดินทางแล้ว
ขึ้นขึ้นแล้วนะคะ
เอาอีกแล้ว อันนี้หัวคะแนนครับหัวคะแนน หัวคะแนนขึ้นรถ โอ้ไม่เห็นแอดอ้อเต้นรถแห่เลยวะเนี่ย
จะอินนะไปก่อนเพื่อน
ไปด้วยไหมนี่
รถไทยบ้านนอกเด้
ไปครับไป
ให้ นุนั่งไปด้วยเด้อตอนขากลับเด้อตอนจ่าเอ็มไปแยกจ่าเอ็มอ่ะ
เอามาก็ต้อง
ไม่ใหญ่ที่เขามามอบ
คุยกันแล้วคุยกันแล้ว
ว่าจะไปสวนที่แม่ผู้ใหญ่ไปเมื่อเช้า
อ่า
เออ
อ๋อสวนอ่า
เฮ้ยมันก็เป็นสี่แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
หาเพื่อนเลยเดี๋ยวเราไปแวะนั่นน่ะ
ผู้ใหญ่นำทางก็ได้มันเนี่ยไปเมื่อเช้า
ไปจ้ะไปไป
ไปเราไปตั้ง คิวหน้าเลยไป
ครับผม ไปตั้งอยู่หน้าประตูนะครับ ตั้งขบวน
โอ้แก้ว
โอ้โหกระเจียวดอกกระเจียว
เราไปยังมันมีดอกนี่นะ
โอ้เป็นพยายามไปเพราะมันอยู่น้ำกัน
บอกไปบู ไว้ให้เจ้าต้นมันมีดอก
มันมีดอกทุกต้นนะทำยังไง
เรามีดอกไปยังไง
มีดอกทุกต้น
ดอกใหญ่มากเลยอ่ะ
เนี่ยแล้วเราไปถึงโคกน้องนาเรา
สวยสวย
สวย
ขอหลวงปู่แล้วขอเจ้าวาดแล้ว
สวยมาก
ปลูกขยายแล้วก็เป็นทำเป็นเนี่ยนะทางเดิน ไปเถอะ
นี่นะครับ
ลงเอง
นี่ตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งพันกล้องกล้องกล้อง รถผมจอดฟังพุ่น รถผมจอดฟังพุ่น
เอากล้องให้ผมหน่อย
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ สิไปน้ำอยู่ไปแยกกันอยู่สวนพุ่นละ
เราจะไปสวนทาสัน
ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ เราเตรียมตัวไปที่สวน ทุเรียนพาสันนะครับ ครับมาไหม ไปรวมกันข้างหน้าก่อน นี่นะครับ อัปเดตเนาะ ก็วันนี้ก็อิ่มบุญกันทั่วหน้านะครับอิ่มบุญกันทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือว่าทีมงานที่มา ร่วม งานบุญนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ที่ ดูทางไลฟ์สดดูทางคลิป หรือว่า อะไรต่างๆนานานะครับ วันนี้ก็อิ่มบุญกันนะครับ หน้าตาเบิกบานกันทุกคนนะครับ ผม ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขมากๆนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการนะครับผม ก็เป็นอัปเดต ล่าสุดนะครับ ที่ วัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปสวนทุเรียนกันนะครับ นี่บรรยากาศที่วัดนะครับ เราก็จะกลับกันแล้วนะครับ กลับกันแล้ว ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เอ็มเคยมานะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่มาจังหวัด ศรีสะเกษ ที่ อำเภอกันทรลักษ์นะครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นี่ครับทีมงาน ก็เตรียมตัวมาตั้งขบวนนะครับ แม่ออฟจะพาไปเนาะ นี่ครับอัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด โอ้ประตูวัดสวยมากเดี๋ยวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับประตูวัดนะครับ นี่นะครับประตูวัด อัมพวนารามนะครับอัมพวนารามบ้าน ชำม่วง หมู่ห้าตำบลชำนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นู่นนี้ก็มาแล้วนะครับ นั่งน้ำกันไปก่อน นูเบียดว่าล่ะคัดนั่น
อันนั้นในนั่งหลัง
บ่ <laughs>
เดี๋ยวจังว่ากัน
เออคอยบริหาร
ครับผม ขึ้นกับรถเกียนไปก่อนครับ
ครับผมไม่ไกลไม่ไกลห้าโลจากนี้ไป
ครับผม
ขนมหลายถ้าขนมเอาไปกินนะได้นะ ให้ไอ้ไปกินหรอ
หืม
ให้ไอ้ไปกินซะ
อะไร
ขนม
โอ้ได้
<laughs>